สวัสดีสวีดัตดีนกามาสวัสดีนะครับผมแม่ทำไมต้องพิเรนเลยเปิดตัวตลอดเลยนะครับโอเค ก็เรากลับมากันต่อกับ Bleach Brave Souls นะครับบอกตามตรง <laughs> เฮ้ยผมลืมไปเลยเนี่ยว่าวันนี้กาชามันออกนะครับ คือกาชามันอ่าตอนนี้มันมีกาชาใหม่มานะครับเป็นสงครามพันปีนะครับออกมาที่สามสิบเอ็ดนะครับผมคิดว่ามันออกวันที่หนึ่งเกือบจะพ้นวันอยู่แล้วเข้าเกมเฮ้ยเอ้ากาชาใหม่มาเมื่อไหร่วะงงเลยแบบอ่ะอ๋อสามสิบเอ็ดดีกว่าอะไรอย่างงี้อ่ะช่างมันนะฮะเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับข่าวนี้นะครับเป็นการพลิกโผล่มากๆนะครับสำหรับ กาชาของ Bleach Brave Souls นะครับเพราะว่าปกติวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเราก็รู้ดีนะครับเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับต่างประเทศนะครับฮาโลวีนนั่นเองนะครับ แต่ปีนี้นะครับเหมือนทางเครับเนี่ย ผมว่าเครับอ่ะน่าจะแก้เกมผมขอใช้คำว่าแก้เกมดีกว่าไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าแต่ผมแอบรู้สึกว่าเพราะว่าในจำช่วงกลางเดือนที่ผมผ่านมาได้ไหมฮะตอนที่ตู้ Burn the Witch ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวไม่เรียกไม่เรียกว่าข่าวหรอกมันหลุดเลยนะครับคือระหว่างไลฟ์ของเคลับเนี่ยระหว่างที่โชว์ตัวละครนีนี่กับโนเอลนะครับหลุดเวอร์ชั่นปู่พันปีออกมานะครับเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งผมอยู่ๆสิ้นเดือนก็เลยปล่อยตัวนี้เลยผมก็เลยแอบไม่แปลกใจเท่าไหร่ นะครับแต่แอบเสียดายนะที่อ่าเราไม่ได้ตู้ฮาโลวีนกันนะครับโอ้โหสัปปีละครั้งนะตู้ฮาโลวีนนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะในตู้นี้ก็รวมแต่อ่าคนตายนะครับที่เดินได้ <laughs> ฮาโลวีนเหมือนกันนะครับคนตายทั้งนั้นนะฮะอิซุรุก็เจียนตายนะครับ <laughs> เกนดูไซก็ตายไปแล้วโจชิโร่ก็ตายไปแล้วนะฮะ <laughs> มีแต่ฮาโลวีนได้นะครับต้องเป็นฮาโลวีนได้เหมือนกันนะครับสำหรับตู้สงครามพันปีนะครับ Heart and Fire นะครับโอเคนะครับในตู้นี้นะครับก็จะมีตามที่เราเห็นกันไปเลยข้างต้นนะครับตะกี้นะครับก็จะมีเป็นอิซุรุนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูอิซุรุอ่ะมาเกนริวไซก่อนนะครับคุณปู่ยามะนะครับเวอร์ชัน West กับ North นะครับอ่ะก็เป็น Soul Reaper กัปตันนะครับ Killer No Artifact หลังๆรู้สึกว่าเกมพยายามจะดันพวก Killer No Artifact มาให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวละครของปู่เนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าไม่ค่อย ผมว่าผมไม่เห็นนะไม่ค่อยเห็นตัวละครที่จะมี passive skill เยอะขนาดนี้นะครับ ก็คือจะเผาคือเขาเรียกว่าอะไรดีจะเผาพวกศัตรูที่อยู่รอบๆอะฮะทุกๆห้าวินะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะหรือห้าวินี่แหละแล้วก็อ่าโอกาสก็คือโจมตีพวกอ่า ไม่มีฝักฝ่ายนะครับคือถ้ามันคือยังไงคือถ้าพวกนั้นไม่มีหลบหลีกสูงยังไงก็ตีโดนแน่ๆนะครับแล้วก็กันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปู่ดีมากนะครับบอกเลยปู่ดีมากน่าสนใจนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นโจชิโร่นะครับ <laughs> บอกตรงคุณลุงแกบทไม่จืดมากเลยนะฮะ <laughs> นะครับก็เป็น Soul Reaper นะครับ Killer กัปตันเอ๊ะยังไง <laughs> เอ๊ะยังไงเป็นรองกัปตันแต่ Killer กัปตันเอ๊ะยังไงนะครับลุงแกเป็นสายสีม่วงนะครับ อย่างนั้นแต่เอาจริงก็ถ้าในแง่ของสายลุงลุงแกมาสุดแล้วแหละครับ <laughs> ต่อมานะครับอิซุรุนะครับเวอร์ชันสงครามพันปีนะฮะ อิซุรุนะครับก็เป็น Soul Reaper Killer Hollow อืม โซเทล <laughs> ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อมีตายและฟื้นด้วยนะฮะอิซุรุก็ไม่แปลกใจนะฮะตัวแหว่งขนาดนี้นะฮะอ่ะโอเคก็ตามนี้นะครับในตู้ที่น่าสนใจที่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้เป็นพิเศษก็คือปู่นะครับ อ่าโจชิโร่แล้วก็ลองมาเป็นอิซุรุแต่ถ้าเอาจริงถ้าตามใช้งานน่าจะเป็นโจชิโร่ปู่แล้วอิซุรุนะ <laughs> แต่ผมอยากได้ปู่มากกว่านะเพราะผมมีปู่อีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในตู้หน่อยแล้วกันนะครับหลังตู้มีอะไรบ้างนะครับหลังตู้ก็จะมีอิจิโกะนะครับอ่า ฮิโอรินะครับแล้วก็คุณชุนซุยนะครับอ่าฮะคุณลืมผมลืมชื่ออีกเข้าอีกแล้วนะฮะลูปี้นะครับเทนอ่าฮะเทสาหรือเปล่าว่าลืมชื่อนะครับคุณโยรุจินะครับโอริฮิเมะแอนนี่จะมีตัววัวฮาโลวีนสามตัวนะครับโยริจิโอริฮิเมะแล้วก็ซุยฟงนี่หมดเนี่ยบอกเลยนะที่เราไม่มีนะครับตัวหลังตู้มีเป็น โอริฮิเมะตัวเดียว <laughs> นะครับ โอเคนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงผ่านไปสี่นาทีแล้วกับการเปรยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิดสัก roll นึงก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยไปลองเล่นตัวละครแล้วกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราให้ลองดูภาพ banner ของแต่ละตัวละครก่อนแล้วกันนะครับนี่ เห็นอิซุรุแล้วเศร้าดูดิตัวไม่แหว่งเลย นะอ่าต่อมานะครับเป็นโจชิโร่นะครับแล้วก็อ่าคุณปู่นะครับปู่ยามะมาไป ก็ คาดหวังนะครับอย่างได้อย่างน้อยขอหนึ่งในสามนะฮะหลังตู้มันมีเท่าไหร่สิบ โอ้โหสีทอง โอ้โห <laughs> ผมบอกตรงนะอันให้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 พูดจากใจนะครับให้พูดจากใจเลยตู้นี้เฉยๆนะครับเฉยๆกับตู้นี้นะครับ แต่ในเมื่อเวอร์ชันสงครามพันปีมาแล้วเปิดกาชาแล้วเราก็ต้องคาดหวังว่าเราจะได้ตัวละครถูกไหม มาเดี๋ยวเราไปลองอิซุรุกันแล้วกันนะฮะ มา test play กัน เดี๋ยวเราลองเล่นตั้งแต่ตัวที่เรา ความจริงผมอวยอิซุรุมากนะเห็นอย่างเงี้ยอิซุรุไม่เป็นตัวที่เท่มากเลย
行こうか。
อ่าผมเปิดจอยังผมเปิดแล้วนะ โอ้โหถ้าเรามองดีๆเราจะเห็นตัวเขาแหว่งเลยนะอิซุรุ <laughs> เออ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 อืม
面倒。
ถ้าก็ มันก็เหมาะกับ auto นะอิซุรุ เหมาะกับเอาไปกด auto ดิ
どいてくれ。
อืมฮึก็งันๆนะสำหรับผมอิซุรุ <laughs> มาลองดูไม่ตายด้วย เย็ด
なんか生き残ったところで。
<laughs> มีการมองพระจันทร์ผ่านรูอก <laughs> โอ้ยตัวแหว่งแล้วอุตส่าห์ใช้ใช้ความสามารถของตัวให้มันเป็นประโยชน์อิซุรุเออดีว่ะเนี่ยผมชอบคนอย่างนี้ ตัวคือไม่แหว่งแบบเสียเปล่าอะฮะแหว่งแบบมีแหว่งแบบมีประโยชน์เอ๊ะยังไง แหว่งแบบมีประโยชน์มัน นี่ผมหมายความว่ายังไงเนี่ย <laughs> โอเคไปเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับ มา ลุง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 โอ้โหทองเยอะเหรอถามจริง ถามจริง โอ้ย โอ้ไม่ไม่ไม่ <laughs> มันจะเกินไปแล้วนะต่อมานะครับไปลองเป็นคุณ โจชิโร่นะครับ ขอเหอะโจชิโจจิโร่ใช่ไหมขอสักตัวหนึ่งอ่ะจริงๆถ้าโลต่อไปไม่ออกเดี๋ยวขอออกเกมมาใหม่ครับ อืม แล้วลุงตีใกล้เป็นอะไรอ๋อแต่ลุงมีติดช็อตใช่ไหม แต่ลุงเอ๊ะไม่ไม่เธอติดช็อตหรอกลุงโจมตีไปสายฟ้าไม่มีมีติดปะอ่ะมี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  อืมเชดโอ้โหบังใคร เย็ด <laughs> โอ้เพิ่งจะมีบทในสงครามพันปีเลยเนี่ยปู่ จืดมาตลอดนะคือจืดมากๆอะฮะลุงแกเนี่ยจืดจืดไม่ใช่บทจืดธรรมดานะตั้งแต่ตั้งแต่ภาคธรรมดาถึงภาคอารันคาคือจืดหาที่หาคำว่าจืดมาแทนไม่อ่ะจริงๆ จืดสนิทอ่ะคือผมไม่บอกผมไม่รู้ว่ามีลุงแกอยู่ในเรื่องด้วย มาไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยโหผีเสื้อตัวเดียวอีกแล้วอย่าบอกนะว่าเออ เกินไปละ ออกเกมใหม่แป๊บเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที คือผมต้องรู้สึกยังไงวะแต่ใจนึงก็อยากจะเปิดแบบคือให้ได้สักตัวละครหนึ่งนะจากในตู้เนี่ยแต่คุณอันนี้ผมเหมือนไปเห็นข่าวเรื่อง epic rate มามั้ง epic rate ของเคนปาจินะครับนึงนะ อีเวนต์ไม่ใช่ต้องดู new epic rate มันขึ้นปะวะมันหนึ่งนะหาก่อนใน new คือ epic rate ของเคนปาจิอะครับเขาเหมือนจะเนี่ยเนี่ยซาราคิเคนปาจินี่คือดูตัวหลังตู้ได้ไหมว่าเอ๊ะเขาตัวที่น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 ี่ ถ้าเราสังเกตดูนะครับคือถ้าเราสังเกตดู epic rate แต่ละเดือนเนี่ยถ้ามีตัวหลังตู้เป็นตัวอะไรมันมีโอกาสนะครับที่ตู้นะมันจะออกวนมาอีกครั้งนึงเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับที่ว่าตู้ของหน่วยศูนย์จะออกนะครับเพราะว่ามันมี เซจูมารุกับอ่าผมลืมชื่อคนนี้แล้วนะครับ มันมีโอกาสผมอยากเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน่วยศูนย์นะไม่ใช่เลยหรอกประเด็นนะฮะ <laughs> มันยังไม่ได้หน่วยศูนย์สักคนเลยนะครับ มาเดี๋ยวไป test ปู่หน่อยแล้วกัน โหขอเฮ้อะ มึงสามโลแล้วไม่ออกลุงมาเกิน <laughs> จริงๆโอ้แต่ปู่เท่มากเลยว่ะ ว้าว โอ้ยเชี่ยทำเป็นเล่นปู่ไม่งโหด นี่นี่เดี๋ยวดูห้าวินี่ไงติดยังติดยังศัตรูติดแล้วติดแล้วติดแล้วปะเผาไหม้ ช่างแม่งไม่ติดสักที <laughs> เดี๋ยวตั้งจะติดนะพออยู่ไปนานๆเนี่ย ต้องติดดิเดี๋ยวรอดูก่อน ติดติดเปล่าไม่ติดหรือติดวะทำไมไอ้พวกนี้มันไม่ติดวะ ช่างมันวิแต่ท่าปู่แม่งโกงมาก ลองดูไม่ตายเลย นี่มันจบแล้ว เฉียดเค โอ้เนื้อ อือ ปู่สุดยอด ปู่ ปู่ตู้นี้ปู่บอกเลยปู่ยืนหนึ่งตู้นี้เปิดเลย เดี๋ยวทดสอบดวงกับหลวงปู่คอนเนี่ย โอ้บอกตรงนะความมั่นใจหมดกราวไปกับคืนนะอย่างน้อยคือปกติแล้วเปิดกาชาสามโลแรกมันต้องออกลุงบ้างอะไรเงี้ยเจออย่างนี้ไปไม่แบบ สูญสิ้นศรัทธานะฮะ ไม่เคยเชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้าบอกเลยตอนเนี้ย ขอเป็นออกโฮยาคุวิวได้ไหม ไม่เอาโฮยาคุธรรมดา เออช่างมันละ <laughs> จะร้องไห้ ลุงเออเพราะการโลที่ห้ามันการันตีแล้วไงอุ้ยลุงลุงลุงอันเนี้ยลุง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 เออ โอ้โหไอเวน
行くぜ。
เรามาถึง step การันตีแล้วอะครับ โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นนะชีวิตเรานะฮะ มาไปเลยดีกว่านะครับ ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วล่ะฮะ โอ้โหต้องมารอดูคำโปยอีกตอนเนี้ย
そのために手に入れた力だ。
ไม่ใช่ตัวในตู้นั่นไงอิจิโกะไอเวน ฮะ อิจิโกะตัวตัวนี้ผมยังไม่ได้ไม่เคยได้เวอร์ชันในนี่เหรอ อ๋อแล้วผมได้มาจากไหนอะ ผมแสดงว่าผมไปได้เปิดจากตั๋วที่เป็นอ๋อตั๋วที่ได้เปิดปุ๊บได้เลเวลสองร้อยแน่เลย โอเคโอเค มันคาใจว่ะจริงๆนะ <laughs> ตู้อ่า <laughs> ถ้าถามว่าไอ้ตู้ของ หน่วยศูนย์อยากเปิดไหมมันก็อยากเปิดนะเว้ยแต่มันแบบ มันมันจบอย่างนี้ไม่ได้บอกเลยคุณ ตัวมันไม่ออกสักตัวเนี่ยมันเกินไปแล้วจริงๆมา ตายเป็นตายดีกว่าครับคุณนะ จังแม่งหน่วยศูนย์แล้วนะเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มหาเพชรกัน มา ลุงขอ โอ้โห
お前。
<laughs> มา ดูหน้าเลือดอีกแล้วมากูจะเปิดให้ถึง step ที่สิบเลยมา มา เพื่อสงครามมันปีมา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 ลุงลุงมา
穴に響くよ。
yes อิสุรุจบ ได้ตัวเดียวพอละคือได้ปู่ไม่ได้ปู่อะไรอย่างนี้พอละ เออ
アランカル。
เออให้มันได้อย่างนี้หน่อย <laughs> ปู่อาจจะค่อยไปตู้แยกนะครับ
隠密。
โอเคอิซุรุ เห็นพูดถึงรูปุ๊บรู้เลยว่าอิซุรุ แอบเสียดายนิดหน่อยนะที่ไม่ได้มีปู่แต่คือ Killer No Artifact สีเขียวผมมีเยอะแล้วอะ สีเขียว Killer No Artifact ดูดิ ฮะ แป๊บนึงนะสีเขียวเขียว Killer No Artifact มีมีเยอะนี่ไง มีสามตัว <laughs> ได้ปู่มาก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวก็นะมันแค่อยากได้เฉยๆเนาะอย่างน้อยมันก็เป็นตัวใหม่อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราลองปั้นตัวละครไปลุยกันหน่อยดีกว่านะครับ ปั้นตัวละครไปลุยกันหน่อยดีกว่า อุตส่าห์ได้แล้วนะจะร้องไห้ ไม่ใช่จะร้องไห้ธรรมดาจะร้องไห้หนักมาก ร้องไห้หนักมาก มาเดี๋ยวปั้นสองตัวนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที โอเคนะครับก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ฮะ <laughs> มันอิซูรุนะครับเป็นสายเฟอร์รี่อ่ะฮะ เฟอร์รี่เนี่ยในหัวนี้อ่ะแม่งภาพตัวขนพองๆนี่ลอยมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอามาอัพพี่แกเป็นสายโจมตีปกติกันดีกว่านะฮะ ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้น <laughs> ก็ดีใจแหละถามว่าได้อิซูรุดีใจไหมก็ดีใจนะครับก็ดีใจนะครับ ดีใจ <laughs> เฮ้ยอันนี้ใส่ใครนอยเทล่าอืมหนอยเทล่าเราตัวเอลพี วี พี ว่ะ เพราะฉะนั้นเราเน้นไปโจมตีปกติดีกว่าให้กับพี่เกเนาะ มีอะไรที่บวกโจมตีปกติบ้างอ่ะ มันใส่ของเกี่ยวกับโซลิปเปอร์ไปสองอันเลยใช่ไหม อืม นี่ไหมนี่ไหมอันนี้อันนี้นี่อันนี้ อ่า โอ้โหไม่มีออฟดีๆให้เลยเหรอ มีแต่ออฟบวก skill อ่ะออฟบวก skill นิดหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยดีๆหน่อยๆคงไม่ตายหรอก เราคงไม่ต้องเอาตายฟื้นให้พี่แกมั้งเพราะพี่แกดูจากทรงก็คือ เขาเรียกว่าไงดี น่าจะ โจมตีโอเคอยู่แล้วนะครับเอ้ยทุยไม่ใช่คือพี่แกมีตายฟื้นอยู่แล้วไงนะครับอันนี้ก็ใส่ไข่นอยโทล่านอยโทล่าได้อภิสิทธิ์เยอะนะเราต้องเข้าใจนะฮะ โอเคซันเงสึเนาะแล้วก็เอาไข่มาลิงดีคือเออเออดูตรงล่างล่างล่างก่อน อ่าฮะเนาะแท็กบวกโอ้อันนี้ก็ดีนะอิจิโกะตัวนี้บวกเยอะดี อืมกิมจอตัวนี้เออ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 หนึ่งนะ อ่าฮะโอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันเอาพวกนี้มาลิงก์ดีกว่านะครับเราไม่อยากเราคือยังไงเราก็เลี่ยงไม่โดน damage อยู่แล้วนะฮะ เราไม่ต้องเอาซันเงสึมาใส่ก็ได้มั้ง เห็นไหม ได้ skill ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไปลองหน่อยดีกว่าเนี่ยผมจัด <laughs> จัดได้เฮี้ยมากนะครับดูนี่คืออิซุรุนะฮะเวอร์ชั่นตอนยังสมัยหนุ่มนะฮะข้างขวานี่คืออิซุรุตอนเวอร์ชั่น กำลังรุ่งโรจน์ในวงการนะครับและอิซุรุปัจจุบันเนี่ยฮะตัวแบ่งไปแล้ว <laughs> น่าสงสารน้องนะครับ น้องคิวเลอร์อ่าฮอลโลใช่ไหมฮอลโลมีด่านไหนวะที่มันโหดๆนะครับนี่โอ้โหเก๋าเก๋าโอ้ รถมอเตอร์ไซค์แถวบ้านคว่ำอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะตั้งแต่ด่านนี้มันแล้วเอ้ยนี่ไง โซลิเปอร์ฮอลโลโอ้ได้ได้ได้ด่านนี้ อืม <laughs> ขอโทษนะอิซุรุมึงออกไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่ในภายหลังโอเค มา ปะ ไปลองดูกันนะครับว่าอิซุรุตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะเราคงไม่อดกด auto แน่ๆเราต้องเล่นด้วยตัวเองนะครับโอ้โหถ้า auto ได้ตายผมบอกเลยด่านอย่างเงี้ยด่านด่านน้ำหอมเฮ้ยแต่น่าสนใจนะว่าเออ auto ไหวไหมอะไรเงี้ย น่าสนใจตรงตรงนี้เอ๊ะแต่ว่าผมว่ามันด้วยความที่ว่าด่านพวกคือด่านด่านน้ำหอมบางด่านมันค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างโหดอยู่อะผมว่า auto ไม่น่าไหวนะแต่ถ้าเป็นปู่ผมว่าไหวแบบลุยแบบพวกบางด่านที่มีการฟงกันไฟเงี้ย อ๋อ โอเคเหมือนจะไม่มี guard break ปะเนี่ยอิซุรุใช่ไหมเหมือนจะไม่มี guard break ถ้ามีการเบรกจะดีกว่านี้นะ หลังๆผมเออเออใช่ใช่ไม่มีการเบรก หลังๆแอบรู้สึกว่าพวกตัวละครที่มีการเบรกนี้น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ <laughs> ก็อย่างอย่างอาถ้าเรานึกออกก็คือจะเป็นใครนะเออ เดี๋ยวผมนึกชื่อเขาก่อนโทคินาดะนะครับเดี๋ยวนะคุณอุราฮาร่ามีวะผมจำไม่ได้อุราฮาร่าน่าจะมีนะถ้าผมจำไม่ผิดอุราฮาร่ามีการเบรก อุราฮาร่าที่ drop เพิ่มน้ำหอมนะฮะ ที่เราเปิดได้กันหรือในคลิปได้เปิดวะ ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่น่าจะได้เปิด โอเค แต่ได้อิซุรุมาก็ดีใจแล้วนะฮะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือตู้จะไปเปิดก็คงไปเปิดตู้ปู่แยกนะครับแต่ก็แอบเข็ดจากตู้ของเคนเซแล้วเหมือนกันไม่ใช่เคนเซ อ่า จูเฮนะครับไม่เป็นไรเขาอยู่หน่วยเดียวกันนะให้อภัยหน่อยนะฮะ วันที่ขนาดเราอัพโจมตีเออัพในนี่เพิ่มมาแล้วนะ มันถามงานมันถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราคือเราต้องยอมรับด้วยว่าตะกี้เราโจมตีพวก Soul Reaper ถ้าเราเอาไปลงดันที่มันเป็นพวก Hollow อย่างเดียวน่าจะไหวสบายแหละผมว่า อย่าอย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้บิวสาย skill นะครับ อีกอย่างเรายังไม่ได้ยัดน้ำหอมเลย แต่พวกนี้เอคือตามพื้นฐานดันมันโหดอยู่แล้ว อ้าว ท่ามันอย่างเท่อิซุรุ <laughs> เออแต่จริงๆได้ตัวอย่างที่ผมบอกคือ กาชาตู้กาชาหนึ่งได้ตัวหนึ่งหัวโอเคแล้วดีกว่าไม่ได้เลยอย่างกลางเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยกูจะร้องไห้ แต่ไม่เป็นไรนะฮะต้องพยายามเก็บเพชรด้วย <laughs> โอ้เอา extra stage เยี่ยม โอ้เยี่ยมทำไมไม่กดคูณห้ามาวะเนี่ยเอ้ยหรือกดเอ้ยผมกดมาปะวะน่าจะกดน่าจะกด ถ้ากดคูณห้ามาก็ดีเลยลุงนี้ผมเอาไอ้นี่มาด้วยดีกว่า เฮ้ยทำไมผมไม่เอาอุราฮาร่ามาโอ้โห อย่างที่บอกฮะอุราฮาร่าเขาเพิ่ม drop น้ำหอมโอ้โหเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอ้ถ้าเอาคุณอุราฮาร่ามานี่สบายเลยชีวิตเรานะฮะ โอ้ยผมเผื่อไปจะพิษจนได้ โอ้ย เนี่ยถ้าเราโจมตีโดนตรงๆคือไม่ติดการ์ดเบรกมันก็แรงนะเอ้ยไม่ติดการ์ดแต่มันแรงอยู่ แต่ skill เราเบาเรื่องปกตินะฮะเราไม่ได้บิวใส่ skill อย่างที่ผมย้ำบ่อยๆ รำคาญตรงนี้กดไม่ตายแม่งเลย
僕の
<laughs> มองพระจันทร์ผ่านรูบนร่างกาย
守りきれるの
แม่ โอ้โห
どうか。
จะปกป้องที่นี่ได้ไหมนะ <laughs> ดูเป็นคนที่ลำพึงลำพันเหมือนกันนะอิซุรุเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยค้างค้าง
この程度です。
ไอ้ป้าอย่าพึ่ง อุ้ยเชี่ยป้าไม่มีช็อตแป๊บนึงป้าป้าอย่าพึ่งโอ้โหโทคินาดะจบเลย คือเราไม่ได้ดูลิงก์เอาที่เอาเอเราไม่ได้ดูนะครับว่าเราเพื่อนแบบไหนมาอ่าจริงด้วยผมเอานี่มา ผมว่าแล้ว นี่ช่วงนี้มันมีกิจกรรม ฉลองห้าสิบล้านดาวน์โหลดใช่ไหม อ่าจริงด้วย <laughs> เขาแจกเพชรนะเกมช่วงนี้เอ้ยก็ดีทั้งนั้นเฮ้ยก็ดีนะ เออเออเออเคลียร์ co-op กับ epic raid เงี้ยห้าสิบครั้งเออเออดีทั้งนั้นน่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้เพชรได้ทุนนะครับไปเปิดตู้ของ อ่าหน่วยศูนย์ถ้ากลางเดือนไม่น่าสนใจจริงๆอาจจะไม่เปิด อาจจะต้องเก็บไว้เพื่อหน่วยศูนย์จริงๆนะอยากได้หน่วยศูนย์จริงๆนะผมชอบผมชอบหน่วยศูนย์เหมือนกันส่วนตัวเลยนะครับ โอเค ดูจากทรงเท่าที่ลองเล่นมาตะกี้ auto ไม่น่าไหว <laughs> บอกได้เลยครับว่า auto ไม่น่าไหวนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์นี้หน่อยละกันนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ๋อเรามาผิดเรามาผิดอัน ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะผมจะดูอีเวนต์นะนี่ limited time นี่ ตัวในอีเวนต์ความจริงเราก็มีครบเลยนะเนี่ยสามตัวสี่เลยได้ซ้ำนะครับ <laughs> เออไปไปลองดูกัน เอ้ยทำไมตัวในด่านเป็นส่วนอ๋อคือเนื้อตามเนื้อเรื่องสงครามพันปีนะครับ โอ้อย่างนี้เราก็น่าจะได้อ่านในเรื่องส่วนที่ปู่ตายด้วยดิถ้างั้นอ่ะ อืมแซดนะเนี่ย <laughs> ผมอยากให้เกม add ตัว Killer Quincy มาเร็วๆจริงๆนะจริงๆชูเฮไม่เห็นดู <laughs> ไม่เห็นชูเฮแล้วข้ามดีกว่ากูเห็นแล้วเศร้าอ่ะ มากด auto ไปนะครับ เอ้ยเราเล่นเองดีกว่าไหม ด่านมันง่ายจะตายยัง auto อีก <laughs> เดี๋ยวถ้าคือ โอ้โหตัวพวกนี้มันกระจอกอ่ะบอกเลยแค่สะกิดก็แค่แค่มดกัดก็ตายเลยไอ้พวกเนี้ย อืมโคตรสบายชีวิต ง่ายกว่านี้มีอีกไหมอ่ะ ขอเกมแบบ hard mode หน่อยได้ไหม ด่านบอกมึงเอาด่านตะกี้ไปละเอาไม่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  อ้าวกำ อ๋อ เกนจิจูคุอ๋อมีการเล่าถึงอดีตของปู่ด้วยเหรอ <laughs> อ๋อเล่าถึงอดีตของปู่กับลุงแกอ่ะคุณปู่ตอนเด็กหนุ่มน่ารักจังเลย ไม่ดูเดี๋ยวให้ อืม อุ้ยนี่เดี๋ยวนะ นี่ปู่ตอนหนุ่มเหรอ <laughs> น่ารักอ่ะเนี่ยครับโอเคนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับอิซุรุนะฮะ ถ้าถามว่าเปิดอีกคุ้มไหมก็คงไม่คุ้มแล้วแหละเพราะว่ามันได้ตัวในตู้แล้วผมไม่อยากไปเสี่ยงอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ อย่างที่บอกเก็บเพชรไว้รอตู้หน่วยศูนย์ดีกว่าน่าจะมาแหละยังไงก็น่าจะมาดูจากทรง นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีนะฮะกับการที่ได้อิซุรุมานะครับดีใจไหมดีใจนะครับเสียใจไหมก็เสียใจที่ไม่ได้ปู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นอีกทีตัวปู่แล้วกันค่อยคิดกันอีกทีนะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มอีวงอีเวนต์ละนะฮะ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์สมัครรับข้อมูล donate เพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ